ผมรู้สึกผมอยากจะตอบแทนมายนะครับด้วยการที่ผมจะเซอร์ไพรส์เงิน สามหมื่น บาทครับผมวันนี้ผมจะกดตังเงิน สามหมื่น บาท แล้วก็เอามาให้มายเอามาเซอร์ไพรส์มายนะครับผมผมอยากจะรู้ reaction มายที่ได้เห็นเงินขนาดแน่เลยเขาต้องโทรมาหาผมแน่ๆผมเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเขาต้องโทรกลับมาหาผมแน่ๆว่าสีน้ำนี่เงินใครอ่ะไอเราก็บอกว่าไม่รู้สินี่เงินใครนะไอเราก็บอกไม่รู้สิมายก็ไม่รู้สิว่าเงินใครอะไรเราก็ไม่รู้สรุปใครรู้วะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ใครจะไปรู้อ่ะ
อุ้ยเหี้ยร้อนหัวร้อนหัว สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง <laughs> สีน้ำครับผม ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับผมว่าไอ้หนวดหน้าจิ๋มทรงผมเป๋ๆนี่คือใครนะครับผมนี่คือพี่พลสีเหยหรือว่าสีน้ำนี่เองนะฮะ ผมอยากจะลองเป็นลุคที่แบบไว้หนวดไว้เคราทรงผมหน้าเกาเกาเหลาเกาคันเกาไข่เกาตูดนะครับผมแบบนี้เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนผมก็จะเป็นพ่อคนแล้วแล้วก็จะมีน้องจะมีลูกสาวพู่กันออกมาให้ผมได้อุ้มใครจะมาจีบลูกกูต่อยหน้าแตกเนี่ยจะต้องไว้หนวดให้มันดูแบบว่าขึงขังเกรงขาม <coughs> เจ็บคอวะวันนี้ทุกคนผมมีคอนเทนต์มีไอเดียที่แบบว่าผมอยากทำมาสักพักใหญ่แล้วนะครับผมทุกคนได้เห็นชื่อคลิปไปแล้วนะครับผมวันนี้คือการตอบแทนคุณภรรยาหรือคุณแฟนของเรานี่เองคุณไมค์ที่อุ้มท้องมาตลอดเกือบจะเก้าเดือนแล้วนะครับผมตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าไมค์อุ้มท้องมาเจ็ดเดือนแล้วนะครับผมแล้วกำลังจะเข้าสู่เดือนที่แปดเดือนนี้นะฮะแล้วก็เก้าแล้วก็คลอดผมรู้สึกผมอยากจะตอบแทนไมค์นะครับด้วยการที่ผมจะเซอร์ไพรส์เงิน สามหมื่น บาทนะครับผมวันนี้ผมจะกดตังเงิน สามหมื่น บาทแล้วก็เอามาให้ไมค์เอามาเซอร์ไพรส์ไมค์นะครับผมโดยแผนในวันนี้นะครับผมผมจะไปกดตังค์ผมจะไปกดตังค์แล้วผมจะเอาเงินที่กดตังค์มาแล้วเนี่ยกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะซ่อนไว้ใต้โน้ตบุ๊กของมายนะครับผมนี่โน้ตบุ๊กก็จะอย่างนี้ใช่ไหมโน้ตบุ๊กเป็นอย่างนี้นะครับเปิดมาก็จะเป็นหน้าจอโน้ตบุ๊กแล้วก็จะเป็นตัวแป้นพิมพ์ผมจะเอาเงินวางไว้บนนี้ฮะวางเรียงๆไว้บนนี้นะครับผมวางเรียงๆไว้บนนี้เลยแล้วก็พอไมค์ตื่นมาเพื่อที่ทำงานที่บ้านเนี่ยเขาก็จะเปิดโน้ตบุ๊กปั๊บขึ้นมาแล้วไมค์ก็จะเห็นเงิน สามหมื่น บาทที่กองอยู่บนนี้โอ้โหทุกคนเวลาจะรู้ reaction ไมค์ที่ได้เห็นเงินขนาดแน่เลยเขาต้องโทรมาหาผมแน่ๆผมเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเขาต้องโทรกลับมาหาผมแน่ๆว่าสีน้ำนี่เงินใครอ่ะไอเราก็บอกว่าไม่รู้สินี่เงินใครนะไอเราก็บอกไม่รู้สิไมค์ก็ไม่รู้สิว่าเงินใครอะไรเราก็ไม่รู้สรุปใครรู้วะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ใครจะไปรู้อ่ะ
โดยคลิปนี้ผมจะขอความร่วมมือจากแม่ของมายนะครับผมโดยที่ผมออกจากบ้านตอนนี้เป็นเวลาอ่าหกโมงเช้าผมจะต้องออกไปทำธุระข้างนอกก่อนแล้วผมก็จะไปกดตังค์เตรียมพร้อมที่จะกลับมาเซอร์ไพรส์มายแล้วเราก็จะเอากล้องนะครับผมให้คุณแม่มายเนี่ยเดินเข้าไปวางกล้องเอาไว้สักมุมหนึ่งเพื่อให้เป็น timelapse ได้ดูมายซิว่าจะเป็นอย่างไรเมื่อเจอตังค์ขนาดนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้สนุกแน่ก่อนเริ่มคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปอีกน่ารักน่ารักอีกคลิปหนึ่งที่ผมคิดว่ามายน่าจะชอบแล้วก็พอใจเป็นอย่างที่สุดแล้วก็หาที่สุดไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะออกไปทำธุระข้างนอกก่อนละก่อนที่จะไปก็ต่อยนะทีนี้ก็ไปกัน เอาละครับผมทุกคนตอนนี้เรามาที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะเดี๋ยวผมจะกดตังค์ สามหมื่น บาทไปให้ภรรยาอ่าผมจะกดตังค์นะครับผมทุกคนกดตังค์ก่อนนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมได้กลับมาที่ทำงานครับแบบเคลียร์งานส่งงานเรียบร้อยแล้วครับผมที่เราจะกลับไปบ้านกันตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายหนึ่งถึงบ่ายสองครับผมผมเชื่อเลยว่าแฟนผมยังไม่ตื่นแน่นอนครับผมหลับเป็นตายครับหลับตลอดนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องฉีดน้ำหอมก่อนนะฮะฉีดน้ำหอมรุ่นนี้เป็นรุ่นรุ่นพิเศษนะครับที่นำเข้ามาจากออสเตรเลียชื่อน้ำหอมว่า เฮ้ยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดมือ ไปทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านนะฮะผมเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านแล้วก็ไปดูสีหน้าของคุณแฟนเราว่าจะเป็นยังไงเมื่อเห็นเงินสามหมื่นวางอยู่ในใต้โน้ตบุ๊กนะครับผม ไปดูกัน <laughs> ไป ไป เอาละครับทุกคนผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะเมื่อกี้ได้เปิดแง้มๆดูประตูมันยังหลับอยู่เลยไม่ตื่นไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้ามายตื่นเมื่อไหร่ผมก็พร้อมที่จะเซอร์ไพรส์ในการเปิดประตูเข้าไปบอกโอ้ baby จ๋านี่ครับผมเงินผัววางไว้สามหมื่นนะครับผมเอา baby ไปใช้จ่ายให้มันฟุ่มเฟือยนะครับผมคิดว่าน่าจะโทรมาแน่ๆนอนๆเดี๋ยวผมจะรออยู่ข้างบนนี่แหละพอมันโทรมาปุ๊บตื่นปุ๊บผมจะลงไปเซอร์ไพรส์ข้างล่าง ไปกัน
ฮัลโหลได้ที่หนูเปิดคอมแป๊บนึงอ่ะอ่ะโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวส่งให้นะ เงินใครเนี้ย สีอะไรในโน้ตบุ๊กเขาเนี่ยอ้าวไม่ได้ของสีเหรออ้าวเงินที่อยู่บนคอมเนี่ยสามหมื่นบาทเนี่ยค่าอะไรเนี่ยเงินอะไรเนี่ยเอาเงินมาจากไหนเนี่ยต้องสามหมื่นเนี่ยเอาอะไรของเขา
ก็เงินสามหมื่นบาทไงจ๊ะเบบี
เอาให้ไปทำงานเหรอ
โอ้ย
จะไปทำงานเหรอ
วันนี้แวะแป๊บนึงนี่นี่เขาเนี่ยให้เงินตั้งสามหมื่นบาทเงินฟาดหัวเนี่ยเอาเงินฟาดหัวเงินฟาดหัวสุดท้ายนี่กล้องอยู่อย่างนี้นี่กล้องอยู่หลังไอ้โต๊ะเครื่องแป้ง
เดี๋ยวตั้งหรือเปล่าตอนเขานอนแล้วเขาแต่คนดูเขาไม่เห็นเหรอ
เออตอนเธอ ตอนเธอเกาเกาแล้วก็เห็นหมดอ่ะ ดีใจไหมดีใจไหมเงินสามหมื่น ก็นะครับผมอยากจะให้เงิน สามหมื่น บาทนี้ให้กับมายสุดที่รักของผมนะผมเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็เหนื่อยกับการอุ้มท้องมาตั้งเกือบจะเก้าเดือนแล้วผมได้เข้าเดือนที่แปดแล้วงั้นขอให้สุขภาพแข็งแรงก็ happy happy นะจ๊ะ
เอาเงินมาจากไหนสามหมื่น
ไม่บอกครับ ก็นั่นแหละเก็บเอาไว้เอามาจากไหนไม่สำคัญหรอกแต่ว่าให้ด้วยใจก็ขอให้ที่รักคลอดง่ายๆนะคะขอบคุณที่คอยแบบว่าอุ้มท้องให้ลูกๆเขานะโอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากแต่ผมตั้งใจทำมากๆแล้วก็ขอให้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันคลิปนี้เจอกันวันไหนกันครับผมก็บ๊ายบาย